พี่เปิดเพลงเงา ได้ครับ
มาเติมมามาเติมมา
เวลาคุกเหลือกี่นาที
มัน
โตได้ยินปะ
แล้วคนเปิดค้างหน่อย
ได้ยินปะ
โทมัสปืนปืนรู้มือแล้วใช่ไหมนี่
ฟังแล้วแล้วฟังกูโอเครู้มือนะปืน ฟังกูเวลากูบอกมึงวิ่งตกมันด้วยเพื่อนวิ่งมากูตัดตาชูมือ
สล็อตสามสิบเอ็ดผมไม่แน่ใจเลยครับ
ไม่ใช่จีนี่ใช่ไหมสรุปไม่มีคนอื่นนะ อ้าวแสดงว่าไม่มี อีกกี่นาทีใช่ไหม
เออ sorry sorry
ไอ้ที่กูอย่าลืมบอกเพื่อนนะว่ากูพออยู่ธรรมดาบอกเพื่อนด้วย เพื่อนจะได้ไม่ใส่กล่อง
เข้ามารับกูนี่คนหนึ่งเอานีออนเข้ามารับนะ อยู่พาวอะเก็บรถแป๊บ ไอ้เฮียบอลนี่หว่า ไอบอลอยู่ข้างในเนี่ยกูขับตามมันอยู่เนี่ย โอ้ยเฮียกูตกกูตกกูตาย กูโดนชนตายเฮีย
พี่ตีตายพี่ตีตายพี่ตีตายรอ
เออเนี่ยทุบแล้วทุบแล้วทุบแล้ว มอตรงศพพี่ตี
พี่ตีขึ้นซูเปอร์เลยพี่ ขึ้นซูเปอร์เลยขึ้นซูเปอร์เลย
เฮียกูโดนชนตายสัตว์
เดี๋ยวรถมาเดี๋ยวไปขึ้นเรื่อยเนี่ย
แต่มันไม่น่าจะได้ตั้งใจหรอกมั้ง
เดี๋ยว
มันเหมือนมันเป็นจังหวะ over control อะ
เฮ้ยพี่ตีก็อยู่ไฟกลางกับกูใช่ปะ
ไม่ไม่เราไฟกลางหมดเลยสาม
โอเคโอเคโอเค
พี่ตีลงไฟกลางนะพี่
คันคันแล้วไฟกลาง
พี่ตีกลุ่มแรก เฮ้ย
หมดหมดหมดแล้วพี่หมดแล้ว
พี่ตีใส่นาโนยังพี่
โอ้ยนี่เลยนี่
เฟรมร้อยหนึ่งเฟรมร้อยหนึ่งเฟรมร้อยหนึ่ง
ได้อยู่
ได้ได้
แปดแปดว่ะ
เฟรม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 ร้อยสิบแปดเฟรมร้อยสิบแปด
เฟรมหกสิบ
เฟรมร้อยยี่สิบเฟรมร้อยยี่สิบ
เฟรมสามร้อย
มึงจะขิงเฟรมเหรอ
มาหมดยังมาหมดยัง ขอขอคนปัก อี บีคนหนึ่งนะ ไปหายไปไหนอะ
เออพี่พี่เตียว
เอายี่สิบแปดเลย
มันมันเล่นแผนเองคิวเบิร์ดได้ป่ะ
ได้
ไม่ทันแล้วนะแคทต้องเล่นนะต้องเล่นเท่านั้นนะ
เฮ้ยอย่าอย่าไปหลงตามมันเนี่ย
มามา
ไหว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 
เมื่อเมื่อตัวนึงเมื่อตัวนึง
นาโนแตกนาโนแตก
ลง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  ลงลงไปเล่นหน่อยพี่ตีพี่ตีลงไปทำหน่อยพี่
แต่พี่ตีลงแล้วนะพี่ตีลงแล้ว
สิบเอ้ยเบรกกูหน่อยดิเบรกกูหน่อยเบรกกูหน่อย
ไอ้บุ้มไอ้บุ้มไอ้พี่บุ้ม
โง่สัตว์ควายทำเหี้ยสัตว์เป็นเหี้ยอะไร ตาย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 โง่ไอ้เหี้ย
ดึงเพื่อนเยอะๆดึงเพื่อน
โอ้ยเหี้ยแก๊งเราไม่ดึงกูเลยเหี้ย แก๊งเราไม่ดึงเลยเหี้ยกูล้มตั้งนานไม่มีใครดึงกูชุบเลย
อุ้มศพมาหลังบ้าน
ทำศพโคตรช้าเลยเหี้ย
ทิศทิศวางไว้ตรงนู้นเลยทิศ
เอาศพต่อมาหน่อยพี่โรนยิงเอาศพต่อมาหน่อย
วางไว้เลยวางไว้เลยวางไว้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยว ได้ไหมครับ
อย่า
เฮ้ยมันมาจม มาจมมันมาจม แต่ศพหน่อยแต่ศพหน่อยเวฟเวฟศพหน่อยเวฟศพต่อหน่อยเวฟศพต่อหน่อย
ดึงศพช้าเกินแก๊งเรา
เขาเกิดเขาเกิดกูทำให้
ยิงได้ดิยิงได้ดิหลังบ้านนะยิงได้ดิยิงได้ดิหลังบ้านเขาอะยิงได้ดิ
ไอ้เต่าไอ้เต่าคนนี้คนนี้ทุบคนนี้ทุบ
ปืนวนมาปืนวนมา ยิงหน่อยยิงหน่อยหลังบ้านนะหลังบ้านยิงหน่อย
ยิงยิงหัวกูอะ หืม หืม
คันหน่อยยิงคันหน่อยยิงคันหน่อยหัวโล้นเนี่ยหัวโล้นเนี่ย พี่ตีเล่นไปนะพี่ตีเล่นไปนะทำให้เอ้ยจุบให้
ป่วยอะไรไอ้เหี้ย
ไม่ได้ ป่วยไอ้โล้นเหี้ยบวชก่อนป้าบวชก่อนป้าโหลบวชก่อนเป้า ไม่ไม่โล้นโล้นไม่พูดอะโล้นโล้นไม่พูดอะโล้นโล้น
พี่ตีดูเพื่อนนะชุบยังชุบยังชุบยัง พี่ตีเล่นเลยพี่ผมดึงตัวบังให้
เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไร
เร็วสวยสวย
ติดไปผมพี่ตี
ออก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 
พี่เต่าไป
เลยต้องชุบไปเลยชุบไปเลย
พี่เต่าไปไหน
เอาเลยพี่มา
ต้องไปพี่ตีทำ พี่ตีดึงพี่ตีเอาดึงพี่ตีเอา
เหี้ย
ชุบแล้วชุบแล้วน้องชุบแล้วพี่ชุบแล้วเล่นดิเฮ้ยมึงเอามีดเออสวยสวย
กลับบ้านตรงนี้กลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านมึงกลับบ้าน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 ศพด้านหลังบ้าน กลับบ้านมากลับบ้านมา ดึงศพกลับบ้าน เออทิ้งศพเออเดี๋ยวกูเอาศพเอง
หมดแล้วเหรอเอ้าหมดแล้วเหรอฮัลโหลมาฟัก ชุบ ชุบเอา เดมันเฮดชุบเอาหน่อยเร็วเดมันเฮดชุบเอา MKK
กูถามว่าชั่วโมงมึงไหวกันกูเหี้ยมันตัวยิง
ปัง
ไอ้เหี้ยกากไอ้สัส
คมคมเต็มหัว
คาตีเลยคาตีเลยคาตีเลย
แก๊งกากไอ้แก๊งโนเนมเอ้ยคุยใต้ตีนต่อไปมึงไงเหี้ย
ไอ้ศพกลางไฟเหลือศพนึงอ่ะ
ศพดี
ไอ้ไอ้บอลมันใส่มาไอ้บอลมันใส่มาไอ้บอลเอาไอ้บอลมันได้มา
โอเคพี่โอเคโอเค
จับแล้วจับแล้วฮัลโหลไว้ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จับกูมาดิกูมาดิ
มันใช้มันป้าดุกมาได้กูไหม
จกได้นี่มันจกได้นี่น้อง
ตกได้ตำรวจไม่เข้า
อุ้ยหวัด
เด็กเดินมาฮัลโหลไอ้สัตว์ตรงไหนบอกกูเด็กเดินโหลได้ยินปะโหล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 
ตายเว้ยน้อง
ไม่ชินหรอที่ชนะกูไฟแรกและแพ้ตลอดอ่ะโหลได้ยินปะพอแล้วเพื่อนเพื่อนตรงกลางพอแล้วครับเพื่อนตรงกลางฟังกูเอาเอาวงนอกไปเล่นอย่างเดียวพอคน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 อื่นคนอื่นมาถือศพ
กูไม่มีรถว่ะเฮียต้องพากูไปพาวคนหนึ่ง
ได้ครับพี่พี่ทิ้งศพเลยพี่เต๋
พาไปพาวหน่อยดิ
มีตังค์ไหมพี่
มีมีมี
โอเคครับเดี๋ยวพอแล้วพอแล้วเพื่อนไม่หนวดแล้วเพื่อนเอาเอาเอารอบหน้าพอฟังกูพอแล้วเอาเอารอบนอกหา
เอา MKK รถประมูลไม่มีสักคัน ชนะแก๊งที่มีรถประมูลเยอะๆได้ไง แก๊งจนๆอย่างเรา
ตัวทอด
อ๋อลืมไปใช้ฝีมือ
ก่อนเอ็กซ์ไหนพี่เอ็ก
มีอะไรที่มีอะไรที่รอรอรอ
ไอพี่ฟังผมก่อนนะสุดเหลือสามคนใครถึงผู้หญิงไปผู้ชายไป ผู้หญิงไปก่อนแล้วผู้ชายไป
นี่มันมันไปเอามันไปเอาถุงห่อกั มันมี รอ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 
แป๊บนึงนะ ผมเอารถกบลากดีกว่าวะ คันนี้แม่งพังเอ้ยลองเอาคันนี้ลากดูก็ได้วะ ลองดูนะขอลองดูอ่ะไม่เป็นไร เบื่อกบละ เออ เฮ้ยไอ้เฮียบอลมานี่ไอ้เฮียบอลมานี่ เอาไอ้บอลมันไซมานี่ เอาวางที่เดิมเฮ้ยไอ้บอลมาวางที่เดิมกับกูลากนี่
บอลอยู่นู่นพี่นู่นนู่นเทล่าเทล่า
รอรอกูเองกูเองกูเอง เฮ้ยกูห่อแล้วนะกูห่อแล้วนะกูห่อแล้วกูห่อแล้ว กูห่อกูออกแล้วนะ
โปจะมาแล้วกูจะเปิดทางที่จะข้างนอกข้างนอกพี่โปจะไม่มาเลย ห่อแล้วห่อเลยห่อเลยกูเปิดทางที่แล้วมามามา ตัวเมา ไม่ถึงยังไม่ห่อ ใครออกได้ออกไปเลยออกได้ออกไปเลยออกได้ออกไปเลย กูออกแล้วนะ
ทางไปทางมันด้วย
ไม่เดี๋ยวพี่โปไปเอาน้อง ทางสะพานเหล็ก
ตอรอสามสามรอดไหมวะกูอะ
ฮัลโหลขับรถได้นะครับเพื่อนไม่ไม่ขับไม่ขับได้นะ
โอ้ยเฮียต้องหารถกบด่วนเลย เฮียเอ้ยไม่ไหวว่ะ กลับวงฮาคิให้ไวเลยเฮีย วงฮาคีหมดยังน้อง โอ้ยเฮียข้างหน้ามีตอลอยสัตว์ ไม่ไหวว่ะ
แล้วชุบแล้ว
ไอ้เฮียไม่ถ้าไม่ใช่กบมันยื้อไม่ได้ว่ะคนดูมันลงน้ำไม่ได้ว่ะ ต่อให้มันลดแรงแต่มันก็หนีไม่ไม่พ้นอยู่ดีรถตำรวจมันเร็วกว่า
อ๋ออยู่ร้านไอติมทะเลทรายเพื่อนมันเนี่ยวีแท็กมาคมกูเนี่ย
ไปส่งของ
ฮัลโหลครับ
ปลดล็อกรถหน่อยครับ
เดี๋ยวผมเช็คให้พี่นะ
โอเคโอเค
ปลดล็อกรถหน่อยครับ
อยู่ไหมฮะปลดล็อกรถหน่อย จีเลยเดี๋ยวพี่ยืนรอ
ต้องต้องปล่อยปล่อยมือผมเปล่าครับ
ปลดล็อกได้เลยครับ
ได้ได้ครับได้แป๊บนึงนะ
ตกรถกูตกรถนะกูตกรถนะ
เช็คเลยอ่ะล็อกซ้ำอ่ะโอเคจีไปเลย
ได้ไหมครับได้ไหม
เอ่อรถเคลียร์พาวเลย
เล่นในเมืองก็ลังจะเข้าเมืองไงเมื่อกี้ไม่เห็น
ฮัลโหลครับไม่มีใครไปส่งหอ
ยี่สิบนาทีนะครับ
มาไหนมาไหนมาไหน
ใครครับคนปล่อยเช่าเอ่อครับแป๊บนึงนะตำรวจทำคดีอยู่แป๊บนึง
ไม่โดนอยู่โรงพยาบาลแฟนนะ
นี่มีสองตัวมาป้าตัวนี้มีสองตัวมาป้าตรงกู
เอาดิเอาดิ
ไวเกินมันต้องเป็นกบอ่ะ กบน่าจะได้นานกว่านี้หน่อย
ครอบครัวครอบครัวไม่ต้องจริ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 งคุณแม่มึงมาบอกกู
แล้วไม่ใช่
ออกออกพอแล้วไม่ต้องจริงแล้วไม่ต้องจริงแล้วครอบครัวทำไมวะ
มันมันก็มีสตอรี่หรือเปล่า
พอแล้ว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 ไม่ชนเราที่ขาวนะเราออกมาเลยมันไม่ชนเรามันเป็นที่ขาวสัตว์ไม่ก่อนนะโน้
เ
กูเจอย่านมันอยู่บนเขา
ขอขอนานๆขอนานๆขอนาน
เฮ้ยเหมือนกูจะเกมในเมืองนะนะ
มันต้องเป็นกบยื้อน้ำว่ะถ้าไม่กบยื้อน้ำยังไงก็เกมว่ะขนาดบนรถใหม่ไปยังเกมเลยรถตำรวจแรงมาก
รถใหม่มันกากพี่ตอนนี้
ต้องหาเล่นบึงเยอะๆต้องหาเล่นแบบตามน้ำเยอะ
ใครใครกำลังเข้าเมืองไปอยากเข้านะ
คนแหกคุกอยู่ไว้
โอ้ยเยอะเยอะเยอะเคสเยอะแต่มึงต้องมาช่วยปาโลก่อนเดี๋ยวเบอร์บน
เคสเยอะอันนี้เคสเยอะ
อะไร
ผมมาที่หกหกแปดเก้า
เกมอีกไหม
ไอ้เจลลี่กูมาเจลลี่
ไอ้เพื่อนมันอยู่อุโมงค์เอ็กดีสองตัวเลยสองตัวเลยกูเจอสองตัว
มามาเดี๋ยวช่วย
อุโมงค์เอ็กดีสองตัวเลย
มันลบอยู่
เพื่อนมาเตสไอ้เหี้ยเต็มเลยสัตว์สวยว่ะ
ไหนอ่ะไอ้บูมอะไร
ไอ้บึงน้ำบึงน้ำไปสะพานเหล็กอ่ะได้สะพานเหล็ก
ตัวแล้วก็แปดเก้า
มึงน้ำไม่ตีอ่ะ
กูลังไปกูลังไป
เป้เป้เป้
ขับรถในมือเอ้สะพานเหล็กเพื่อนสะพานเหล็กนะสะพานเหล็กเพื่อน
มาละกูมาละกูมาละ
เห็นไหมมันมันอยู่ในน้ำมันป่ะเพื่อน
ไม่ไม่พี่หน่อย
ไม่ไม่
สดปั๊มมา
ที่ชนรถชนรถออกชนรถออก
ขึ้นเขาละสะพานเหล็กเพื่อนสะพานเหล็กนะสะพานเหล็กสะพานเหล็กเพื่อนตรงนี้ตรงนี้เห็นรถกูไปเต้ไปไหนเออเนี่ยเอ้ยกูกูขับขับกบเพื่อน
กดมานี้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 กดมากูเลยกูเลย
พี่กดให้ยิงเลยพี่กดให้พี่
มันเลมบูมันเล่นหลังขวาแตกแล้วเพื่อน
เล่นเหลือเหลือเหลือตรงนู้นตัวนึง
พี่เตอร์แดงยัง
คิวชี่
เห็นนะมองไม่เห็นนะในพุ่ม
เต้ยางกูแตกขวาเพื่อน
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
สะพานเหล็ก
ดิควายยี่โง่ขยะ
เจอแล้วเจอแล้ว
แตกแตกสองยางละ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ๆเอาห่อมาห่อดิน้อง
มาดิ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 
ไม่มีเลยพี่
มาสะพานเหล็ก
เอ้ยใครใครมีห่อป่ะมา
ไหนมึงคันไหนเต้
เออมึงไปแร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 งมีสองคนมีสองคนบอกมันมีสองมีสองห่อมาสองห่อ
มาแล้วเนี่ย
ไอ้ข้างหน้าสะพานเหล็กกูไม่เห็นมึงเลย
รถประมูลป่ะเนี่ยรถเนี่ย
เดี๋ยวว่าเห็นเรามาแล้วน่ะมาแล้วน่ะล่าใครน่ะ
ถูกไหมถูกไหม
เอามันดิเนี่ยกูปั๊มมันอยู่เนี่ย
เฮ้ยตรงนี้ได้อีกสองศพเฮ้ย
เชี่ยปืนมันยิงไกลว่ะ
มีห่อป่ะห่อนี่
ห่อไม่ดี
ล่าเราปะเนี่ย
หอยหน่อยหอยหน่อยหอยหน่อย
ขาวเนี่ย
เดี๋ยวกูไปดึงเคสเอง
เอามันเอากูโดนลุมไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหน
ผมซ่อมรถอยู่พี่เด
กี่นาทีเหรอ
ตอรอ
เฮ้ยตรงตรงนี้ใครไม่ได้ทำอะไรไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนก่อน
นาทีเออ
นาทีเออ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ไม่ไม่
พี่พี่
มาพี่เดฮอมาฮอมา
เหี้ยบนเขามันตามมาอยู่ว่ะ
ดูรถดูรถด้วยนะว่ารถมันหลุดไหมอ่ะดูหน่อย
เอ็กกลับเข้ามารับหน่อยดิพี่เล็ก
กูเข้าไปเล่นในเมืองนะเคสเคสแรกกูเข้ามาเล่นในเมืองนะ
พี่ตีไม่มีรถเหรอพี่
หน้าสะพานเหล็กเพื่อนหน้าสะพานเหล็กมันเยอะมากญาติเยอะมาก
เอาเทลาไหม
กูกูลงเขาเพื่อนหน้าสะพานเหล็กกำลังลงมาเพื่อนเต็ด
ไอ้ไอ้ไอ้เบมออกจากสะพานเหล็กให้ไวเลยไอ้เบเพื่อนแม่งเป็นสิบเลย
เบเป็นนึงปะเนี่ย
มีมีมี
ไอ้เบมึงฟังกูอยู่ปะเนี่ย
เฮ้ยหลบบอกข้างหลังกูเลย
โอ้โหเหี้ย
ชนเลยเหี้ยมันชนเลย
เต็มบกเกิน
มันชนคนไอ้เหี้ยแล้วมันก็ ตบกูร้องไอ้เหี้ยมันชน
จับซุปเปอร์ดิบูม
มันชนคนเลย
ได้
ไปยามครับลูกไป
เอ้ยไม่ต้องมานะกูมีเวลาคงไม่ต้องมานะกูมีเวลาคงไม่ต้องมานะ เวลาดึงไปบึงพี่ตีนะได้ยินปะเคสหนึ่ง
พี่พี่เล็กอยู่ป่ะพี่เล็ก
อยู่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 แต่กูไปไปไม่ได้ไอ้เหี้ย
ตีกันนัวเลยเหรอ
เออไม่ไม่มันไม่มีใครรู้
เหี้ยคือเมื่อกี้วิ่งออกวิ่งเข้าไปตามพี่ปุ๊บแม่งขี้ผมไม้เดียวเลยพี่เด็ก
ซ้ายหลังแตกซ้ายหลังแตก
ฝั่งแล้วแตกแล้ว
ไอเทลมึงยิงอะไรอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
อยู่
ก็แตกสามแล้วแตกสามแล้วซ้ายหน้าก็แตก
มึงอยู่ไหนอ่ะไอเทล
วงเอ็กดีวงเอ็กดี
เซอร์มันขึ้นไงวะ
เฮ้ยไอคนไอไอคนที่อุ้มอยู่อ่ะมึงออกจากค่ายทหารให้กูหน่อยได้ปะ
ไม่ไม่มึงมาข้างล่างก่อนมาข้างล่างก่อน
ค่ายทหารไม่ไหว
กูได้ศพเพิ่มสามศพเลย
ไม่ใช่
เอาดิเอาไปชน
ชนแล้ว
ค่ายทหารไม่ไหวจริง
มาชนแล้วมาชนแล้ว
ลงลงที่ลงที่ลงที่ลงลาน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 ลงลานลงลานบินลานบินลานบิน
ไอเบคอนสรุปไม่รอดใช่ไหมไอเบคอนอ่ะ
เข้ามาก่อนเดี๋ยวจะเข้ามาก่อน
ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
เคสหนึ่ง
ไปชนว่า
ชนดิ
ไอ้ตรงเท้าเลยตรงเท้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเจอญาติมันว่ะค่ายทหารนี่แหละ
ไม่พี่ตีเคสรอดไม่ใช่เหรอพี่
เออสะพานเหล็กสะพานเหล็ก
แต่อีกแต่แต่หมดแล้วหมดหมดหมดทุกอย่างหมดทุกอย่าง
ไล่อยู่อันนี้นะ
เทลเทลอยู่ตรงไหนเทล
เมเมอยู่ไหนเด้
เอาเอาเอา
เริ่มผ่านเริ่ม
โอ้ยเหี้ยตกตกตก
ไกลจัดเลยวะ
เหี้ยยิงโคตรแม่นเลย
ตกน้ำไอ้เหี้ย
ไกล
ตรงบึงตรงบึงตรงบึงมาช่วยหน่อยได้ป่ะตรงบึง
พี่เดี๋ยวไปยื้อเขาให้เดี๋ยวไปยื้อเขาให้
ไล่อย่างงี้อย่าล่าง
ตรงตรงตรงบึงตรงบึง
มันพังหมดแล้ว
ได้ได้ได้กำลังไปพี่
เอ้ยฮัลโหลไอ้คอปไอ้คอป
ไม่ไม่พี่
แต่มันเยอะจัดเลยนะ
ยิงดิยิงดิยิงดิ
ไม่รอดเรารอดอยู่แล้วแต่
ตรงบึงมันอยู่ประมาณ
กูยังไปไม่
ห้าคน
เทลเล่นเล่นเทลเทลกูกดให้เทลลงเล่น
โอ้ห้าคันนะพี่แท็กคอคอดึงให้อยู่
นี่คือเมื่อกี้ผมวิ่งตามพี่เข้าไปแม่งตีผมไม้เดียวตายเลยเว้ยพี่เล็กแย่โคตรสวย
เจอกันศพที่มันหายผมปล่อยเลยนะปล่อยเลยเหรอ
มวยนะกูลากแบบลากคนฉลาด
ครับรีเมคดิ
เอ้ยไอ้คอปกลัวรถคันไม่รู้ว่ะ
ไอ้เหี้ยค่ายทหารญาติมันบึมเลยว่ะ
ต้องออกอ่ะพี่คนที่อุ้มอยู่ต้องออกจากค่ายทหารนะตำรวจก็เยอะ
ทางตลอดแถบแถบประมาณเมืองบนอ่ะเต็มเลยเข้ามาเล่นในเมือง
เข้ามาเมืองเลยดิมึงเข้ามาเมืองเลยดิ
มึงต้องยกมาในเมืองแล้วฟังเอาฟังกูฟังกูมึงยกมาในเมืองได้แล้วตำรวจเยอะมาก
ใช่เดี๋ยวไปยื้อเขาให้ไปเลย
หน้าสะพานเหล็กเหลืองอยู่นะ
ไอ้เหี้ยมาเล่นเต็มบบเกินว่ะเหี้ย
ไอ้ของเรามันเหลือกี่นาทีนะเฟสแรกอ่ะประมาณห้านาทีพี่ประมาณห้านาที
กูดึงอยู่กูดึงเยอะมากอาวันฮอ
เนี่ยโดนยิงล่วงรถเลย
ไม่ไม่แต่เคสนี้กูเคสสองอ่ะให้กูอุ้มเลยปะ
ดึงไปก่อนดึงไปก่อนเลยเอาเลย
ฮะมันมันมันอุ้มมานานแล้วนะสิบกว่านาทีแล้วนะ
ไปเลยอุ้มไปเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
พี่
อุ้มตอนสามเอ็ดอ่ะพี่
อุ้มตอนสามเอ็ด
มันไล่ช่วยเพื่อนเป็นกลุ่มใหญ่กันนะตอนนี้มันไล่มันไล่ช่วยกันอยู่
ไอ้คนที่เจอผมเมื่อกี้ฝากร้อยนะเพราะ
ไอ้ยายโคตรเยอะเลย
เพื่อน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 ใครมีห่อไหมขอเบอร์หน่อยเดี๋ยวส่งโลให้มีใครมีห่อไหม
สองเจ็ดศูนย์หกห้าสองเจ็ดศูนย์หก
เออเอาเคสไอ้บูมมาไปล่อเดี๋ยวเคสนี้กูอุ้มเลย
ส่งโลมา
ไปล่อเคสนี้กูอุ้มเลยนานแล้ว
มันมีอีกที่นึงเว้ยยายมัน
เขาโดนล่มนะพี่เขาโดนล่มนะคนที่ไปล่อเมื่อกี้
เบอร์เลยนะพี่โฟ
ไปต้อมเคสเมืองบนหน่อย
คนที่ล่อ
อะไรนะพี่โฟ
สองเจ็ดศูนย์หกห้า
ไม่ได้
ศูนย์หกห้า
ใครพาแหกคุกหน่อยได้ไหม
ไปกำลังไปกำลังไป
ไปขึ้นไหมขึ้นไหม
เฮ้ยหลงนี่ออนไทยคอยหลังคุกอะงานเท้าคอยหลัง
สบาย ถ้าเป็นกบอะ มาว่ะ เอากูไม่ลงหรอกค่ายทหารมันอยู่แบบเป็นขโยงอะ
บังมาดิ
เหี้ยเหรอวะ
ทำไม
ไอ้
รอเห็นตอนรอ
ใครช่วยหน่อยใครช่วยหน่อยสะพานสะพานสะพานเหล็กสะพานเหล็กสะพานเหล็ก
กำลังไปกำลังไป
โดนเหรอซิม
ไอ้เคลอเคลอ
สะพานเหล็กสะพานเหล็กสะพานเหล็ก
มันคือแตกแล้ววะยาม
ตอรอมาตอรอมาตอรอมา
สะพานเหล็กได้ทหาร